โอ้ยุงกันเนาะ <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลา วันนี้มีของเล่นอีกแล้ว <laughs> วันนี้มีของเล่นมาฝากครับ กระดี่ใส่เบ็ดสามทาง ผมจะตีเข้าไปในป่าหญ้าขน หญ้าขนนี่เวลาเหยื่อหลุดเข้าไปนี่ โอกาสสายขาดมีเยอะมาก แต่มันมีวิธีครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมจะตีให้ดูก่อนไม้แรก โอ้ยยุงกันนอก ตีอย่าปล่อยให้เหยื่อเขาหล่นลงโดยธรรมชาติ บังคับให้เหยื่อเขาหล่นนะครับ บังคับให้เหยื่อเขาลง ดูไม้ที่สอง ให้เหยื่อลงบังหยุด กดสปูลให้เหยื่อเขาหล่นสายตึงนะครับ อย่าให้อย่าให้เหยื่อเขาหล่นลงสายหย่อนนะครับ หล่นมาแบบเนียนๆเลย มันไม่ใช่มืดอ่ะ มองเห็นเปล่า <laughs> ดูไม้ที่สามครับ มันต้องติดสักไม้แล้วนะ <laughs> เอากอนี้นะครับกอใกล้ๆ กอใกล้ๆตรงนี้ สังเกตนะครับเหยื่อหล่นแล้วผมยังยกคันช่วยอยู่ เพื่อดึงเขาไว้ไม่ให้เหยื่อเขาหล่นลงไปติดอยู่โคนหญ้านะครับ เขาติดอยู่ยอดหญ้า เวลาที่เราดึงอ่ะมันขาดง่าย มันหลุดง่าย แต่ถ้าติดโคนเมื่อไหร่จบ หล่นลงมาแล้ว แถมอีกสักไม้ดิ อันนี้ไม่ อันเนี้ย ไม่ติดแน่นอน โอ้ย ยุง พอตกเย็นมันนิดนึง ยุงก็เพียบเลย มาค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึงมาค่อยๆเขย่ามานะครับ ไม่ติด โอกาสที่เขาจะติดมีนะครับ ดูเหยื่อ เทคนิค บางครั้ง บางครั้งการการตกปลานะครับ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร มันต้องกล้าที่จะตีเหยื่อ บางทีเราเห็นหมายโอ้โหตีไปแม่งติดแน่ ผมก็คิดแบบนั้นแต่ก่อนนั้น ตีไปตีไปแม่งเดี๋ยวเสียเหยื่อเว้ยติดแน่เว้ยกูลงน้ำแน่เว้ยสายขาดแน่เว้ย ก็ทำให้ไม่กล้าไม่กล้าที่จะจะตีเหยื่อเข้าไป ในที่ที่มันไม่น่าจะตีเข้าไปได้ ตอนหลังกิ่งไม้ต้นไม้ผมหวดบางบางหมายนะครับตั้งใจที่จะตีใส่เลย แล้วมันมีเทคนิค ของแต่ละหมายแต่มันมีวิธีและเทคนิค ที่เราจะไม่ให้เหยื่อมันติด อย่างกระดี่ ตีเข้าหญ้า เพื่อนๆว่าตีเข้าไปมันติดไหม <laughs> ผมตีไปไม่ติดเนาะ <laughs> มีเพื่อนๆมาตกปลากับผม ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะตีกระดี่เข้าหญ้าดูว่ามันจะติดไม่ติด <laughs> อย่างที่เห็นครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดถ้าเกิดบางครั้งถ้าเราไม่กล้านะฮะไม่กล้าที่จะทำมันก็ไม่กล้ามันก็ไม่ได้งานนะครับถ้าไม่กล้าถ้าไม่กล้ามันก็ไม่มีอะไรที่ ถ้าเกิดเราไม่กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำ พูดถูกป่ะ มันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ <laughs> โอเคเนาะเพราะนี่ถ้าเกิดยิ่งหญ้าแบบหญ้าหญ้าแบบนี้นะเนี่ย เนี่ยโอ้โหอย่างเงี้ยนุ่มเลยอ่ะเนี่ย แล้วลองนึกดูนะถ้าเกิดปลามันแบบเลาะเลาะอยู่ชายหญ้า เหยื่อที่เราใช้อ่ะมันไม่กัดจริงๆอ่ะ มันกัดกระดี่อย่างเงี้ยแล้วเราจะตียังไง เทคนิคผมก็นี่เลย อุ้ยไม่ถึงนะครับ ตีค่อยไปนิดนึง ตีใส่หญ้ากดสปูลไว้ เขาจะค้างอยู่บนยอดหญ้านะครับ เดี๋ยวผมเอากล้องซูมซูมให้ดู นี่ชัดเลย ซูมได้ไหมอ่ะ มัน แสงมัน แสงมันน้อยอ่ะ ดูหน่อยดูหน่อย โอเคเนาะ แสงมันน้อยนะครับไม่ไม่เห็นนะครับ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เขย่าอยู่นี่นะครับเห็นละ เห็นไหมครับเขาจะค้างอยู่บนยอดหญ้านะครับโดยวิธีการ เราบังคับให้เหยื่อเขาลงนะครับอย่าปล่อยให้เขาลงเองโดยธรรมชาติ มันติดอยู่บนยอดหญ้าถ้าเกิดตัวเบ็ดมันเกี่ยวอ่ะ ยอดหญ้ามันอ่อนมันนิ่มเราดึงออกมาได้ง่าย เขย่าเขย่าโดดลงน้ำจ้อม กลับเข้าที่ โอเคเนาะ ได้อยู่เนาะ <laughs> ไอ้อย่างงู้นไม่ติดไอ้ติดไอ้อย่างเงี้ย <laughs> ขำกิ้ง เออ ตีเข้าปลาหญ้าไม่ติดอ่ะ <laughs> ติดผักบุ้ง <laughs> ว่ากันไปนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ คลิปนี้ถ้าเกิดมันไม่ชัดยังไงเดี๋ยว หาแสงแสงดีๆแดดดีๆแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่ บาย